เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ครับเรามาทำความรู้จัก OPPO Reno 6 Series กันดีกว่าครับมือถือที่เปิดตัวมาทั้งหมด 3 รุ่น และน่าสนใจทั้ง 3 รุ่น ทั้งการดีไซน์ที่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพราะว่ามีความได้แรงบันดาลใจมาจากใครก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า 3 รุ่นนี้เนี่ยชูจุดเด่นเรื่องของการรองรับ 5G และสเปคที่ครบครันมาก ส่วน Reno 6 Series เนี่ยจะน่าสนใจอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาวิเคราะห์สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อรุ่นนี้ไปพร้อมกันกับผมนายแฟม Let's go เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับ OPPO Reno 6 Series นะครับผมหลายๆคนอาจจะตั้งตารอคอยหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเราก็ทำข้อมูลหลุดสเปคออกไปแล้วพอสมควรนะครับล่าสุดเปิดมา 3 รุ่นรวดนะครับแล้วก็ส่วนทุกรุ่นเนี่ยก็เป็นรุ่นที่รองรับ 5G กันทั้งนั้นเลยนะครับราคาเริ่มต้นก็น่าสนใจนะครับ 13,700 บาทนะครับเปิดตัวในต่างประเทศก่อนนะครับส่วนถ้าว่าจะเข้าไทยไหมอันนี้รอรุ่นเลยครับเนื่องจากมีบางรุ่นผ่านกสทช.แล้วนะครับผมยังไงขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับพอดีผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องมาซักผ้าในตอนนี้นะครับทั้งที่รู้ว่าตัวเองต้องมาอัดคลิปนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเรามาทำความรู้จักสเปคของทั้ง 3 รุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นที่เรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ครับ OPPO Reno 6 นะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.43 นิ้วครับชีตหน้าจอเนี่ยเลือกใช้เป็นแบบ AMOLED ครับค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยน่าสนใจมากๆครับ 90 Hz แล้วก็มีค่า touch sampling rate นะครับอยู่ที่ 180 Hz นะครับแล้วก็เสริมทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 นะครับนี่คือรายละเอียดของตัว OPPO Reno 6 ซึ่งก็เป็นรุ่นน้องสุดในซีรีส์นี้นะครับทีนี้มาดูรุ่นตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นตัว OPPO Reno 6 Pro แล้วก็ 6 Pro Plus นะครับ2ตัวนี้เนี่ยสเปคคล้ายกันเลยครับก็ขนาดอยู่ที่ 6.55 นิ้วครับชีตหน้าจอที่เลือกใช้เป็นแบบ AMOLED นะครับค่า refresh rate อยู่ที่ 90 Hz เช่นเดียวกันแล้วก็มีค่า touch sampling rate อยู่ที่ 180 Hz เหมือนกันกับ Reno 6 เลยนะครับครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 นะครับผมโดยรวมเรื่องของสเปคเนี่ยจริงๆก็แทบไม่ค่อยได้ต่างกันสักเท่าไหร่สำหรับเรื่องของหน้าจอนะครับที่ดูจากสเปคหน้าจอก็จะเห็นได้ชัดว่ามันไม่ค่อยได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับแตกต่างกันแค่ขนาดหน้าจอนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์มากกว่านะครับอย่างตัว Reno 6 ตัวธรรมดาเนี่ยก็จะมีที่เป็นการดีไซน์แบบเหลี่ยมนะครับหลายๆคนเห็นรูปก็น่าจะคุ้นๆไหมฮะก็ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายอะไรดีนะครับแต่ทาง OPPO เนี่ยก็มาชี้แจงว่าถ้าเป็นในด้านของด้านหลังที่เป็นสีสันนะครับก็ได้แรงบันดาลใจมาจากท้องทะเลนะครับมีความสีฟ้าสีขาวสวยๆนะครับประกายหน่อยแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น Reno Glow 3.0 นะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ผมเองก็รู้สึกคุ้นๆยังไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะทีนี้มาดูเรื่องของชิปเซ็ตประมวลผลของ OPPO Reno 6 กันดีกว่าครับเริ่มต้นที่ตัว Reno 6 ตัวธรรมดาครับตัวนี้มาพร้อม MediaTek Dimensity 900 ครับซึ่งน่าสนใจตรงที่เป็น CPU ที่ได้คะแนนมากกว่า Snapdragon 768G อีกด้วยฮะซึ่งถือว่าน่าสนใจมากต่อการที่เราอาจจะเอาไปเล่นเกมหรือเอาไปใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็ด้วยความเป็น MediaTek นะฮะเรื่องของการจัดการระบายความร้อนถือว่าทำได้ดีกว่า Snapdragon ในบางรุ่นนะครับรู้สึกว่าก็น่าจะดีกว่าตัว Snap 768G ด้วยนะครับแต่อันนี้มันเป็นแค่คะแนนครับก็ต้องมาดูที่ performance ที่ออกมาจริงๆนะครับว่าเฮ้ยมันเล่นเกมได้ดีเท่ากับตัว Snapdragon ขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับแต่แน่ๆคือคะแนนตัวนี้สูงกว่านะครับ RAM ก็เป็นแบบขนาดปกตินะครับ LPDDR4X นะครับรองเป็น UFS 2.1 ก็ได้ความเสถียรมาในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องระบายความร้อนก็ไม่น้อยหน้าครับเป็น VC Liquid Cooling นะครับจากทาง MediaTek เลยโดยตรงนะครับก็น่าสนใจมากๆส่วน OPPO Reno 6 Pro ครับตัวนี้ก็ขยับความน่าสนใจมาเป็น MediaTek Dimensity 1200 ครับเป็นชิปเซตที่มาพร้อมกับแรมขนาดอยู่ที่ LPDDR4X เหมือนเดิมครับแต่เพิ่มเติมก็คือ ROM เนี่ยน่าสนใจที่ได้มาตรฐาน UFS 3.1 ครับมีความเสถียรของด้าน ROM พอสมควรเลยระบบระบายความร้อนก็เหมือนกันกับ Reno 6 เลยนะครับที่แน่ๆก็คือ Dimensity 1200 เนี่ยได้ความแรงในด้านของการเล่นเกมเองก็ตามในด้านของการใช้งานทั่วไปด้วยแล้วก็แน่นอนคือรองรับ 5G นะครับแต่ที่น่าสนใจขึ้นไปอีกก็คือ Reno 6 Pro Plus ครับตัวนี้เป็น Qualcomm Snapdragon 870 ครับซึ่งเป็นตัวท็อปจากฝั่งของ Qualcomm เลยทีเดียวฮะรองลงมาจากตัว 888 เลยทีเดียวก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่อยากจะได้ CPU แรงๆนะครับที่ได้แรมเนี่ยอาจจะไม่ได้สุดมากอย่าง LPDDR4X แต่ ROM เนี่ยก็เป็นมาตรฐาน UFS 3.1 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับนี่คือรายละเอียดของตัวชิปเซ็ตประมวลผลส่วนมาดูเรื่องของกล้องที่ก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็น OPPO นะครับเขาก็ต้องชูเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเริ่มต้นที่ Reno 6 ครับ Reno 6 เนี่ยมาพร้อมกับกล้องทั้งหมด 3 ตัวครับตัว main หลัก 64 ล้านพิกเซลบวกมากับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเลนส์ macro 2 ล้านครับส่วนกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล OPPO Reno 6 Pro ครับตัวนี้กล้องหลังมีมาให้ถึง 4 ตัวครับตัว main หลัก 64 ล้านพิกเซลบวกเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเลนส์ macro 2 ล้านแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลซึ่งในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยก็เหมือนกันกับ Reno 6 เลยนะครับตัวนี้ 32 ล้านพิกเซลครับและอีกรุ่นหนึ่งก็คือ OPPO Reno 6 Pro Plus ครับตัวนี้ขยับความน่าสนใจขึ้นมาที่มีเลนส์ที่ได้ความละเอียดและเซ็นเซอร์ที่น่าสนใจอย่างตัวกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ 4 ตัวครับตัว main หลักเนี่ย 50 ล้านพิกเซลครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ของทาง Sony IMX 766 แล้วก็มีกันสั่นภายในตัวด้วยครับบวกเลนส์ Ultra Wide 16 ล้านพิกเซลเลนส์ telephoto นะครับตัวนี้ 13 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับข้อมูลรายละเอียดตัวกล้องเนี่ยกล้องหน้าเหมือนกันทั้งหมดเลยครับแต่กล้องหลังก็มีความขยับความน่าสนใจขึ้นไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละระดับแต่ละราคานะครับทีนี้เรื่องของแบตเตอรี่ครับตัว Reno 6 เนี่ยมาพร้อมแบต 4,300 มิลลิแอมป์ครับแต่ fast charge เนี่ย 65 วัตต์ส่วนถ้าเป็นตัว 6 Pro แล้วก็ Pro Plus นะครับตัวนี้เพิ่มขนาดอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ส่วน fast charge ก็เหมือนกันเลยครับ 65 วัตต์นั่นเองฮะส่วนขยับมาเป็นเรื่องของราคาครับ Reno 6 เนี่ยตัวแรม8 GB ROM 128 ราคาเริ่มต้น 13,700 บาทแรม12 GB ROM 256 GB ครับ 15,700 บาทนะครับนี่คือราคาที่เปิดตัวในจีนฮะ Reno 6 Pro ครับราคาตามนี้เลยฮะเริ่มต้นที่ 17,200 บาทไม่ได้ขี้เกียจนะครับแต่รู้สึกว่ารายละเอียดมันเยอะมากครับให้คุณผู้ชมดูได้ตามนี้เลยนะครับราคาก็เอาจริงๆก็แอบสูงอยู่พอสมควรแต่ถ้าเข้าไทยก็ไม่น่าจะต่างจากเปิดตัวที่จีนมากสักเท่าไหร่แต่ถ้าต่างจากเปิดตัวที่จีนก็ต้องมาวิเคราะห์กันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่โดยภาพรวมก็ถือว่าน่าสนใจมากแต่อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจขึ้นไปอีกก็คือตัว Pro Plus ครับตัวนี้ราคาเฉียด 20,000 เลยนะครับ 9,600 บาทนะครับเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนั่นเองครับผมก็นี่คือทั้งหมดของ OPPO Reno 6 Series นะครับส่วนมากที่เราเอามาเล่าและก็เอามานำเสนอเนี่ยจะเป็นแค่ข้อมูลสเปคนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยจริงๆก็อยากจะบอกอย่างนี้ว่ามันจะมีอยู่ 2 รุ่นที่จะเข้าไทยก็คือ Reno 6 Pro และก็ Reno 6 Z นะครับซึ่งตัว Z ตัวนี้เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวไหนแต่คาดการไว้ว่าน่าจะเป็นตัว 6 ธรรมดาไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเข้ามาเป็นตัวไหนนะครับแต่คาดการไว้แล้วแหละตัว Pro Plus ขนาดนั้นไม่อาจจะยังไม่เข้าในเร็วๆนี้แน่นอนอาจจะเข้าในอีกแบบสักประมาณเดือน 2 เดือนเลยนะครับแต่แน่ๆนะตอนนี้มี 2 รุ่นที่จะเข้าแน่ๆก็คือ Reno 6 Pro และก็ Reno 6 ธรรมดานะครับอันนี้คือเท่าที่ผมรู้ข้อมูลมาที่ผ่านกสทช.นะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งจาก A Series ก็คือ A54 นะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับและนี่แหละครับคือทั้งหมดของ Oppo Reno 6 Series ที่เราเอามานำเสนอกันอยากจะบอกว่าไม่ใช่สปอนเซอร์หรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแต่เราเอามานำเสนอด้วยความเป็นสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อนะครับคุณผู้ชมอาจจะต้องดูก่อนเพื่อจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี่คือทั้งหมดที่มีมาให้และก็เอามานำเสนอในวันนี้ขอบคุณผู้ชมมากๆที่ดูจบถึงวินาทีนี้ขออภัยด้วยอาจจะพูดผิดพลาดประการใดแล้วก็พูดติดๆขัดหน่อยนะฮะเนื่องจากก็ยังเขินกล้องอยู่นะครับยังไงก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณผู้ชมมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย